สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะมิตซู เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้ครับเรามีส่งรถยอดฮิตกันอีกแล้วนะครับ
เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่ไฮบริดด้วยค่ะ กับรุ่นนี้ค่ะ Mitsubishi Xpander Cross HEV ค่ะ
สียอดฮิตกันอีกแล้วนะครับกับสีเทากราไฟเกรย์นะครับซึ่งถ้าเป็นสีนี้รุ่นนี้ราคารถก็อยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็คันนี้นะมีสิทธิพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีสิทธิข้าราชการด้วยนะ ใช้สิทธิข้าราชการเลยใช้เงินรับรถอยู่ที่
หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับ
ผ่อนสบายๆค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท เป็นระยะเวลาคงที่ให้ เจ็ด ปีตลอดสัญญาเลย
พร้อมการตกแต่งนะครับสวยตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ
ใช่แล้วที่สำคัญยังมีแพ็กเกจเช็คระยะ ห้า ปีฟรีเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราพามาชมกันนะครับว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับ
มาชมกันเลยค่ะ ทางด้านหน้ารถนะคะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ โลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าของแท้มิตซูเป็นคำว่า Xpander Cross สวยๆ สีโครเมียมตัดกับสีรถที่เป็นตัวสีเทาดำได้เลยนะ ไฟ Daylight นะคะ แอล อี ดี ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติด้วย ถ้าเข้าอยู่ที่มืดนะคะ ไฟหน้าก็จะติดให้อัตโนมัติเลย รวมถึงมีไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ให้พร้อม ของเรานะคะ ติดเพิ่มเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ มียี่ห้อมีเวอร์ชันให้เลือกลูกค้าเลือกรับเป็นไรเดอร์ก็ดูสวยงามสปอร์ตลงตัว เลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มันจะมีขีบสีเป็นเทาอ่อนด้วยนะ ตัดด้วยสีฟ้าให้ดูเหมือนเป็นรถไฟฟ้ารถไฮบริดของเรานะคะ มีไฟ daylight ให้สวยๆ มีโลโก้เขา นอกจากนี้ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงาเมทัลลิกดูหรูหราพรีเมียม จะมีสัญลักษณ์ HEV ด้วยนะคะ ให้รู้ว่าเป็นรุ่นของ HEV ตัวใหม่แน่นอนนะคะ นอกจากนี้เรายังเพิ่มความปลอดภัยเหนือชั้นนะคะ ด้วยระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ก็จะมีทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังทำงานประมวลผลมองเป็น Bird Eye View ขึ้นที่จอหน้าที่เราเปลี่ยนให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านข้างกันต่อนะคะ
ล้อของ Xpander Cross HEV นะครับจะมาเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วสี two-tone นะครับก็คือเป็นสีเทาตัดกับสีเงินนะครับแล้วมีการตกแต่งด้วยแถบ Kevlar มีตัดนี่ขอบสีฟ้านะครับให้รู้ว่าคันนี้คือตัวไฮบริดหรือ HEV นั่นเองครับมาพร้อมยางนะตัวนี้เป็นของ Bridgestone นะครับเป็นไซส์ขนาด สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับใส่ไซส์นี้บอกเลยขับประหยัดนะแล้วขับนิ่มๆด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับระบบเบรกของรุ่นนี้นะครับมาเป็นระบบดิสเบรกให้ทั้งสี่ล้อกันเลยนะครับเวลาเบรกนะจะมีการสร้างกระแสไฟกลับเข้าไปเลี้ยงแบตเตอรี่ไฮบริดที่อยู่ในรถให้ด้วยนะครับและยังมีระบบช่วยเรื่องของการเข้าโค้งนะครับคือระบบ Active Yaw Control นั่นเองครับระบบเวลาเข้าโค้งจะมีการเติมกำลังของล้อนะครับให้อัตโนมัติทำให้การเข้าโค้งเราง่ายและเฉียบคมมากยิ่งขึ้นและระบบเบรกอื่นก็ยังมาให้ครบเช่นกันนะครับไม่ว่าระบบ เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี และ บี เอ มีใส่มาให้ครบเรียบร้อยในรถรุ่นนี้ด้วยนะครับการตกแต่งนะครับจากโรงงานยังมีตัวของซุ้มล้อนะครับนี่กาบข้างครับมาเป็นสีดำด้านนะครับตรงกาบข้างมีการตกแต่งเสริมด้วยสีเงินนะครับนี่แล้วมีแถบดำนะครับแล้วข้างล่างมีตัดเส้นสีฟ้าให้ด้วยนะครับฟิล์มนะครับเราติดให้เรียบร้อยแล้วทั้งคันด้วยนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้เลยกันสาดข้างติดให้ครบทั้งสี่บานนะครับและจุดเด่นของตัวคอสอีกอย่างก็คือตัวราวหลังคาเนี่ยครับซึ่งจะมาเป็นสีดำเงานะตัวนี้เราสามารถไปเสริมติดแร็กหลังคาเพิ่มได้ด้วยนะครับ และนี่กระจกมองข้างรุ่นนี้ก็เป็นแบบพับปรับไฟฟ้าเวลาล็อกรถนะครับกระจกนี้จะพับอัตโนมัติให้เองนะนี่แล้วมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตกแต่งมาด้านข้างด้วยนะครับและตัวกล้องรอบคันที่ติดเพิ่มนะครับนี่จุดติดตั้งกล้องด้านข้างก็อยู่ใต้กระจกตรงนี้เวลาเข้าเกียร์ครับถอยหลังหรือเปิดกล้องรอบคันนะครับก็จะมีภาพแบบ Bird Eye View นะหรือภาพแบบบันทึกนะครับจากตัวกล้องเนี้ยให้ด้วยเลยนะครับนี่ครับการลายมือเปิดนะครับลูกค้าเลือกตกแต่งมาเป็นสีโครเมียมแถมมีโลโก้ครับแต่งให้เป็นสีฟ้าให้เข้าธีมกับตัวชุดแต่งที่เราให้ด้วยนะและกุญแจรุ่นนี้คือกุญแจ Keyless เค โอ เอส นะครับแค่เราพกกุญแจครับเดินมาในระยะ เจ็ดสิบ เซนเราสามารถกดล็อกรถหรือปลดล็อกรถที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้เลยและสเกิร์ตด้านล่างนะครับของไรเดอร์ก็มีให้เช่นกันนะครับนี่ก็จะเป็นทั้งสีเดียวก็คือสีเทากราไฟต์นะครับตัดด้วยเส้นสีฟ้านะครับมาให้และความสูงของรถรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ สองร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับทำให้การลุยอุปสรรคต่างๆก็สามารถทำได้ดีกว่าทั่วไปด้วยนะครับ
ด้านท้ายรถนะคะ มีเสาครีบฉลามที่ติดตั้งมาจากโรงงานรวมถึงสปอยเลอร์สวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ มีไฟเบรกให้นะ เห็นชัดเจนแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะคะ มีไล่ฝ้าแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ไฟท้ายเป็น T-top เป็น T-shape แบบนี้นะคะ เป็น แอล อี ดี เห็นชัดสว่างมากเลย อย่างที่บอกว่าเรามีกล้องรอบคันนะคะ เวลาถอยหลังก็จะขึ้นภาพให้อัตโนมัติเลย สเกิร์ตรอบคันของเราที่ว่าเป็นของไรเดอร์ข้างหลังนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นท่อเหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นทรงแบบขนมเปียกปูนแบบนี้นะคะ เป็นโครเมียมสวยๆ มีตัดทั้งสีตัวเทานะคะ แล้วก็มีตัดสีฟ้าเข้ากันทั้งคันสวยงาม ที่สำคัญเพิ่มความสะดวกสบายด้วยระบบฝาท้ายไฟฟ้าให้นะคะ ซึ่งมีวิธีเปิดได้หลากหลายวิธีด้วยนะคะ ทั้งมีทั้งตัวเปิดด้านในนะคะ มีทั้งตัวเปิดที่อยู่ตรงประตู แล้วก็สามารถ double click ที่รีโมทได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราเปิดประตูฝาท้ายเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นพื้นที่ห้องโดยสาร เป็นรถเจ็ดที่นั่งสามารถพับปรับเบาะได้ตามการใช้งานเลยนะคะ อย่างแถวสองนี่ก็พับแบบ สี่สิบ หกสิบ ได้ ส่วนแถวหลังนี้พับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเอง เราลงเป็นพรม หกดี ให้พื้นทุกพื้นที่เลยนะคะ เลือกสีได้ลูกค้าเลือกรับเป็นสีน้ำตาลคลิปทองสวยงามนะคะ ดูลงตัวมากๆเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บของค่ะ ก็จะสามารถเก็บของได้ แล้วก็มีอุปกรณ์ฉุกเฉินเป็นปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ตัวเล็กค่ะ ก็เปลี่ยนประจำปีก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ ของนะคะที่เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินอื่นๆ ก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะมีทั้งแม่แรงประแจขันบล็อกนะคะนี่จะอยู่ครบเลยเหล็กลากจูง
ภายในของรุ่นนี้นะครับจะให้มาเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับเป็นสีดำนะมาแบบนี้ แล้วมีการตกแต่งนะครับคอนโซลต่างๆเป็นสีน้ำเงินให้ดูพรีเมียมมากขึ้น และหนังรุ่นนี้นะครับไม่ใช่หนังธรรมดานะครับเป็นหนังพิเศษที่มีคุณสมบัติ heat guard คือช่วยเรื่องการสะท้อนความร้อนได้ด้วยนะครับฉะนั้นตากแดดนานๆตัวนี้จะร้อนน้อยกว่าหนังทั่วไปด้วยนะครับส่วนพวงมาลัยของรุ่นนี้ครับจะมาเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า มีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยครับที่ความเร็วต่ำหรือรถจอดนิ่ง เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะครับ ก็หมุนได้ง่าย ๆเลยนะครับ และปุ่มต่างๆก็ยังมีมาให้ครบนะครับ อย่างฝั่งขวานี้ครับจะมีตัว Cruise Control สำหรับลดความเร็วเวลาเดินทางไกลด้วยนะครับนี่แล้วก็รับสายวางสายมีตรงนี้ให้หมด ส่วนฝั่งซ้ายนะครับมีเปลี่ยน track เพลงและยังมีปุ่มสำหรับตั้งค่าหน้าปัดดิจิตอลที่มากับรถรุ่นนี้ด้วยนะครับ เราสามารถเซตค่าเบื้องต้นที่หน้าปัดด้วยตัวเองได้เลยนะครับโอ้ง่ายมากๆเลยนะครับ นี่แบบนี้ได้เลยนะ ส่วนนี้นะครับตัวก้านไฟนะครับ ตัวนี้เราสามารถเซตโหมด auto ได้เลยนะครับ นี่เลือกจุดขาวให้ตรงเพราะ auto เวลาเข้าที่มืดไฟจะติดเอง ออกที่สว่างก็ดับให้เองด้วยครับ ไฟตัดหมอกก็เปิดตรงนี้เองได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จุดสำหรับเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เราได้เซตไว้ให้อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้เลยกดค้างปุ๊บนะครับ สามารถเปิดได้เลย หรือจะใช้รีโมทเปิดก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบตัดแสง auto ให้ด้วยนะครับ เราสามารถเปิดปิดระบบอัตโนมัติตรงนี้เองได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเซ็นเซอร์ของการจับน้ำฝนนะครับ ตัวนี้เพราะที่ปัดน้ำฝนเราเป็นระบบปัดอัตโนมัติด้วยนะ สามารถเซต auto ได้เลยนะครับ แล้วหน้าจอนะครับเราได้เปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตัวนี้หน้าจอใหญ่มากเลยนะครับ เป็นหน้าจอ Android ขนาด สิบสาม นิ้ว แรม สี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีทั้งกล้องรอบคันนะครับ นี่เราเปิดตรงนี้เลยนะ เข้าแอปมากดสามร้อยสิบองศาเห็นไหมโอ้โห ดูได้เลยครับ ภาพเต็มๆเลยนะครับ หรือกดปุ่มต่างๆเนี่ยดูได้หมดนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ กดตรงกลางปุ๊บมีขึ้นสองข้าง และไม่ใช่ธรรมดาครับ ตัวนี้บันทึกภาพภาพเข้าไปในนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่สามารถเข้ามาดูไฟล์ที่บันทึกนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ และมันก็เก็บไว้ นี่ด้วยนะครับที่จุด นี่จะมี ยู เอส บี นะครับสำหรับเก็บไฟล์นะครับ อยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะครับโอ้โหสะดวกมาก แล้วก็ยังสามารถเล่นเหมือนจอ Android ได้ด้วยครับ มีแอปต่างๆให้เล่นมากมายนะครับ และแอร์ของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมาเป็นแอร์แบบ Max Cool สามารถกด Max Cool เพื่อเพิ่มความเย็นให้เร็วสุดได้เลยนะครับ ง่ายมากๆนะหรือปรับเองก็ได้นะครับ และยังสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ และเกียร์รุ่นนี้คือเกียร์ไฟฟ้านะครับ สามารถเล่นได้ง่ายๆนะครับนี่กดปุ่มนะครับ เราต้องการเข้าเกียร์ P นะ หรือดึงลงเข้าเกียร์ D ดึงลงอีกทีเข้าเกียร์ B เป็นโหมดเบรกนะครับ ช่วยเรื่องของการชะลอความเร็ว เหมาะสำหรับเวลาลงเขาได้นะ หรือกดด้านข้างนะครับ แล้วดึงขึ้นก็เข้าปุ่มเกียร์ถอยหลังได้ด้วยนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับออโต้โฮก็ยังมีมาให้ครบ และนี่เลยครับปุ่ม Drive Mode นะครับ มีมาให้เพราะรถเราสามารถปรับการขับขี่ได้ถึง เจ็ด รูปแบบเลยนะครับ นี่เรากดได้เลยนะ มีทั้งเนี่ยโหมดชาร์จนะครับ โหมด อี วี นะครับ normal wet mode นะครับ gravel mode tarmac หรือ mud นะครับ เลือกตามพื้นผิวที่เราต้องการลุยได้เลยนะครับและการตกแต่งเรายังมีพิเศษด้วยนี่ครับพรม หก ดี และไฟส่องเท้านะครับ ลูกค้าก็เลือกมาเป็นสีขาวคลีนๆกันแบบนี้เลยนะครับ
พื้นที่แถวสองนะคะ นั่งสบายมากๆเลย อย่างโจเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร พื้นที่ขา พื้นที่ศีรษะก็ยังเหลือเยอะเลยนะคะ สามารถนั่งได้เต็มที่ สาม ตำแหน่ง มี belt ให้ครบ สาม ตำแหน่ง ถ้านั่ง สอง คนดึงตรงกลางลงมาเป็นที่วางแขน เป็นที่วางแก้วน้ำได้นะคะ สะดวกสบาย นอกจากนี้ตัวเบาะนะคะ สามารถเลื่อนรางหน้าหลังได้ด้วยนะ เผื่ออยากจะเพิ่มพื้นที่ให้ของแถวสามนะคะ หรือว่าจะขยับแบบไหนก็ได้ตามการใช้งาน แถมยังสามารถพับแบบ สี่สิบหกสิบ ได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกของได้ อย่างที่บอกว่าของเราเนี่ยค่ะ ลงเป็นด้วยพรม หก ดี ให้ครบทุกที่นั่งเลย ก็ทำความสะอาดได้ง่าย แถมมีจุดชาร์จไฟค่ะ ทั้ง Type A Type C ให้ครบนะ เราเพิ่มเติมความบันเทิงด้วยจอ สิบสี่ นิ้วนะคะ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับจอด้านหน้าของเราได้เลยนะ ก็เป็นความบันเทิงนะคะ ตลอดการเดินทางของเราเลย และถ้าท่านใดนะคะ ที่กังวลทั้งเรื่องการติดตั้งเบาะเด็กนะคะ ตรงนี้ก็มีรองรับให้นะคะ มีจุด ไอโซฟิก ให้เชื่อมต่อ และนอกจากนี้เรื่องของตัวแบตเตอรี่ขับเคลื่อนนะคะ กลัวว่าอาจจะอยู่ต่ำเกินไป ถ้าอยู่ใต้ท้องรถของเราเนี่ยอยู่ในรถเลยครบถ้วนนะคะ ก็ถือว่าขับขี่ได้เหมือนรถปกติ นอกจากพื้นที่ที่ใช้สอยได้กว้างสบายแล้วก็ยังเก็บเสียงได้เงียบมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ และแน่นอนความร้อนก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีแอร์นะคะ บนศีรษะให้ด้วย สามารถปรับความแรงของพัดลมเปิดปิดเองได้นะคะ ปรับทิศทางได้ เย็นมากๆ เพราะว่าคอยเย็นแยกจากข้างหน้าด้วยค่ะ
สำหรับที่นั่งแถวสามนะครับกับความสูงของผมที่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนนะครับก็ถือว่าพอนั่งได้ครับเนี่ยพิงไปปุ๊บนะครับหัวมันจะแตะพอดีเลยครับเพดานนะฉะนั้นใครสูงกว่านี้นะครับแนะนำนั่งแถวหน้าน่าจะสบายกว่านะครับแต่ด้านหลังก็ยังมีมาให้ครบนะครับไม่ว่านี่ครับที่วางแก้วน้ำมีให้ทั้งสองข้าง นี่จุดชาร์จไฟก็ยังมีให้นะครับและที่ทิ้งขานะครับบอกเลยว่าโหสามารถทิ้งขาได้สบายพอๆกับนั่งแถวสองเลยนะครับและนี่ครับพรม หก ดี ครับเราปูเต็มให้ทั้งที่นั่งแถวสามเลยนะครับ ขุมกำลังของรถไฮบริดเราครับก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สี่ สูบนะครับเป็นเครื่องไมเวกด้วยนะที่ให้แรงม้าที่ เก้าสิบห้า แรงม้าเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะมาทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะที่ให้แรงม้าอีกหนึ่งร้อยสิบหกแรงม้าสองร้อยห้าสิบห้าแรงบิดค่ะ
แล้วรถเราเป็น full hybrid นะครับการขับขี่นี่บอกเลย feel เดียวขับรถไฟฟ้ากันเลยนะครับ
ใช่แล้วและยังประหยัดน้ำมันนะได้สูงสุดถึง สิบเก้าจุดสอง กิโลลิตรนะคะ
โอ้
รองรับน้ำมันนะทั้งแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าแล้วก็ อี ยี่สิบ หลากหลายมากๆเลยค่ะ
แล้วการขับขี่นะครับบอกเลยระบบนี้เขาปรับอัตโนมัติให้เลยนะครับไม่ว่าจะการขับด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ อี วี Priority นะครับ
แล้วก็ยังมีทั้งแบบซีรีส์นะคะก็คือมีการใช้เครื่องยนต์นะคะเพื่อปั่นไฟเข้ามอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็มีแบบ parallel เนาะก็ใช้ทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ไฟฟ้าทำงานร่วมกันเพื่อใช้แรงในการขับเคลื่อนค่ะ
อ่าก็คือทั้งหมดนี้ปรับอัตโนมัติเองอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องยุ่งเลยนะครับแค่เราจะใช้โหมดต่างๆของเจ็ดโหมดเราเลือกปรับเองต่างหากอันนั้นก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ
ก็ถือว่าขับสนุกนะแล้วก็คุ้มค่าประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ
อ่าแล้วก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรามีให้รถคันนี้เพิ่มก็คือแพ็กเกจเช็คระยะฟรี ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลนั่นเองนะครับ
อ่าแพ็กเกจตัวนี้นะถ้าฟรีทั้งค่าแรงค่าเคมีภัณฑ์ค่าอะไรต่างๆในการเปลี่ยนถ่ายเข้าเช็คระยะตลอด ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลนี้ที่สำคัญเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศด้วยค่ะ
โอ้คุ้มค่ามากๆครับแล้วการมีแพ็กเกจนี้ครับสิ่งที่ได้เพิ่มอีกอย่างคือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับก็จะฟรีกันถึง ห้า ปีให้ด้วยนะครับ
ว้าวก็ทั้งอุ่นใจรถสวยโปรโมชั่นดีผ่อนสบายและนอกจากนี้นะคะความอุ่นใจของรถคันนี้นะก็มีทั้ง warranty การรับประกันตัวรถนะคะห้าปีหรือ หนึ่งแสน กิโลค่ะ
แล้วก็ระบบไฮบริดนะครับหรือระบบ เอช อี วี นะครับตัวนี้ทางมิตซูยังรับประกันให้แบบ ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ
ว้าวที่สำคัญนะแบตเตอรี่ขับเคลื่อนค่ะเรารับประกันให้ถึงสิบปีเต็มไม่จำกัดระยะทางเช่นกันค่ะ
โอ้เป็นไงครับความคุ้มค่าครับความประหยัดความอุ่นใจครับหรือเทคโนโลยีอัจฉริยะครับก็ใส่กันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่งสวยสุดคุ้มขนาดนี้ด้วยที่สำคัญลูกค้าไม่ต้องมารับรถเองเราขับไปส่งให้ถึงที่แถมมีตุ๊กตาสวยๆให้ถึงบ้านเลยค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราพาน้องสุดหล่อคันนี้ครับไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ